สวัสดีทุกคนนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pokemon Unite อยู่กับผมโจ้เนียร์บายคอนเนอร์ แล้ววันนี้มีโหมดใหม่ในเกมโปเกมอนเข้ามานะครับ หรือว่าโหมด Catch 'em All ซึ่งผมจะขอยอมรับตามตรงว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตาเนี้ยจะเป็น reaction แรกสุดเลยนะฮะที่ผมมีกับเกมนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าโหมดนี้มันสนุกยังไง มันแปลกยังไง หรือมันงงยังไงเนี้ย ก็เราลองมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกัน ไม่เคยเล่นโหมดนี้มาก่อนเลยนะ แล้วก็มาเล่นโหมดนี้ครั้งแรกเลยนะครับ จริงๆผมเคยเห็นโหมดนี้มาตั้งนานแล้วแหละว่าเราเนี่ยจะสามารถเล่นเป็นโปเกมอนป่าได้นะครับ แต่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเนี่ยเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคนี่ผมไม่รู้อะไรเลยนะ ลองไปดูเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะ ฟาร์มเลเวลไปก่อน มีตัวระเบิดด้วยนะครับ อิเล็กโทรนเนาะ อยู่มุมบนซ้ายนะครับ อันนี้ผมมาตีเลย โอเค ตอนนี้เหมือนผมจะเก็บอิเล็กโทรดไว้นะครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ มันสามารถกด swap ได้ ผมลองกดเลยดีกว่า มี Discharge กับ Explosion อ๋อ มันเหมือนจะเป็น skill นะครับเนี่ย อ๋อ ส่วน Explosion ก็ โอเค ผมพอจะเข้าใจแล้วครับ มันจะคล้ายๆกับการที่เราเนี่ยใช้ skill ของโปเกมอนป่าได้นะครับ อุ้ย จังหวะนี้ผมไม่ฝืนดีกว่า โอเค ผมหลบไม่พ้น เดี๋ยวก่อนนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ศัตรูมีรุมป้าปะ มันชื่อว่ารุมป้าปะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ผมค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตรงนี้ผมกลับมาจัดการกับเต่าฝั่งเราก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็น dreadnaw ทุกคนลองดูนะครับ จังหวะนี้เขาน่าจะตื่นเต้นนะฮะ โอเค เรียบร้อย ผมน่าจะได้ dreadnaw มาแล้วนะครับ ทีมฝั่งเราเนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะแปลงร่างเป็น dreadnaw นะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่า dreadnaw ทำอะไรได้นะครับ รู้แค่ว่า เปลี่ยนร่าง โอเค ไม่รู้เหมือนกันว่าท่าอะไรนะ แต่ว่าเวลาเราอยู่ในร่างนี้เนี่ย เราจะไม่สามารถจะใช้ คล้ายๆกับการชูตบอลได้นะครับ อ๋อ Stomping Tantrum ก็คือการเหยียบพื้นกระแทกไป ตรงนี้ผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ชนปุ๊บผมจะเปลี่ยนกลับมาเป็นตัวเดิม โอเค ผมอันตีเลย อุ๊ย อีกฝั่งหนึ่งก็อันตีเหมือนกัน แต่นี้ผมถอยหนีก่อนแล้วกันครับ โอเค ผมถอยหนีก่อน ถอยหนีก่อน เขาตามมา ถ้าตามมาอย่างนี้ผมฆ่าได้นะ เอ้ย โอเค เรียบร้อยครับ อย่างเซียน ผมเป็นรุมป้าเรียบร้อย ผมเป็นรุมป้า แต่ว่าขอแอบมาชูด 40 แต้ม ขอแอบชูดหน่อย โอเค เรียบร้อยครับ ได้ไป 40 แต้ม แล้วก็จัดการได้ด้วย เรียบร้อย อุ๊ย จังหวะนี้ผมสวอปก่อน รุมป้ามาแล้วครับ มีกิกาเดนกับ Water Gun นะ Water Gun Water Gun Giga Drain Giga Drain โหดมากนะครับเนี่ย โปเกมอนป่าค่อนข้างจะโหดกว่าโปเกมอนปกติเรามากๆเลยนะครับ อันนี้ผม เอ้า นึกว่าจะเอาซะหน่อย อดเลย เหมือนอีกฝั่งหนึ่งจะได้ zapdos ไปนะฮะ อุ้ย แต่ว่า เดี๋ยวก่อน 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 ไม่ โอ้โห เสียชีวิตไป เดี๋ยว คือเราเป็นตัวนี้ด้วยเหรอ ไอตัวนี้มันคืออยู่ในโหมด Quick นะครับ มันจะเป็นบอสของด่าน Quick ด่านหนึ่งอะ ผมจำไม่ได้ว่าด่านไหนนะ โอ้โห จังหวะนี้ตื่นเต้นนะครับ ลูคาริโอแอบมาตี dreadnaw ฝั่งเรา เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปกันนะ เพราะว่า dreadnaw ต้องเป็นของผมเท่านั้น ห้ามเป็นของคนอื่น แต่เดี๋ยวผมกันป้อมก่อน ทันไหมทันไหม ไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ทันก็จัดการเขาก็ได้นะ เขาเป็นรุมป้านะครับ เขาเป็นรุมป้า ผมจะปล่อยเขาไปก่อนนะ ผมอยากเป็น dreadnaw โอเค อุ้ยมี zapdos เฮ้ย zapdos มันโหดเกิน เอ้ย โอเค สวยงามครับ สวยงาม โอเค ผมรอดอยู่นะเนี่ย จังหวะนี้ เอาผม swap กลับก่อนดีกว่า ตรงกลางมี regigigas นะครับ อันนี้ผมหลบออกมา ต้องหลบออกมานะ เดี๋ยวเสียชีวิตไปนะครับ ผมกลับเข้าไปป่าทันไหม เอ้ย ปาด โดน stun ไปก่อน ทีมเรามี articuno กับมี regigigas ทุกคนลองดูดิ เท่มากเลยอะ แบบว่า โอ้โห โอ้โห ท่ามันแบบ ทรงพลังเหลือหลาย ตอนนี้ผมแทบไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ ผมเป็นแค่ dreadnaw นะเนี่ย อยากเป็นแบบ rotom บ้างอะอยากเป็นตัวอื่นด้วยอะอ๋อข้างบนเป็น articuno แล้วไม่ใช่ rotom แล้วนะครับ ข้างล่างเป็น zapdos ข้างบนเป็น articuno ปิกาจูอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ ไม่กลัวตายเหรอจ๊ะ เรียบร้อย ขอเป็น articuno แล้วกันนะครับ ขออนุญาต จึบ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 อุ้ยผิดด้าน <laughs> โอเค ผมเป็น articuno แล้วครับตอนนี้ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ จงออกมานกน้ำแข็ง มี Hail นะครับ โอ้ Hail แรงอยู่นะเนี่ย Hail กับอะไรอะ Ice Beam โหแรงเลยครับ ถือว่าแรงเลย ผมเปลี่ยนตัวกลับ แล้วก็ปาดปิกาจูทันที เรียบร้อย ตาแรกน่าจะชนะอยู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้รับชัยชนะหรือเปล่า ลองมาดูกันนะครับ เรียบร้อยครับ 512 แต้มจาก 139 แต้มนะครับ ก็ตอนนี้ผมชูดไม่เยอะเลย แล้วก็ kill ไป 6 แต่ damage ก็เยอะประมาณนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นตาแรกที่น่าประทับใจมาก ผมคิดว่าในคลิปต่อๆไปเนี่ย ผมอาจจะเอามารีวิวเลยว่าแต่ละตัวโปเกมอนป่าเนี่ยเขามี skill อะไรกันบ้างเนาะ ถือว่าเป็นโหมดที่สนุกมากเลยนะครับ ถ้าใครที่ว่างๆ แล้วก็มีเกมโปเกมอนยูไนท์อยู่กับตัวเนี่ย อย่าลืมลองมาเล่นกันนะครับ กับสำหรับโหมด Catch 'em All โหมดนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ